เย้ วันนี้เป็นทริป เอ่อ MNDiary นะครับทริปแรกแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเราในวันนี้เนาะของของทริปนี้นะ
วันที่สาม
นะครับวันที่สามแล้วก็ ผ่านมาสองวันเป็นยังไงบ้าง มองตาใสๆเลย คิดว่าน่าจะเหนื่อยแหละ เพราะว่าเดินทางไกลเนาะแล้วก็มีขึ้นของขึ้นเขาอะไรด้วย
ขึ้นเขาสองลูก จากตอนแรก plan plan จะ
ใช่
ว่าจริงๆวันเนี้ย plan ว่าจะไปขึ้นเขาที่เป็นจุดชมวิวเขากะโหลก แต่ก็คือถ้ำพญานครเมื่อวานทำเราตอนเช้าที่จะไปวิ่งก็ไม่ได้ไปเขากะโหลกก็ไม่ได้ไปนะคะ
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะวนไปดูชายหาดกันแล้วกันว่าเออมันมีที่จอดรถหรือเปล่า
อ่า
ถ้ามีที่จอดรถเดี๋ยวจะเก็บรูปบริเวณทะเล
ได
นะครับของ
้
pranburi ไปด้วย แล้วก็รวมถึงก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาเหลือจริงๆ ก็อาจจะแวะไปเขากะโหลกไปไหว้พระสักนิดนึงก่อนแต่ถ้าเกิดเวลาไม่ได้จริงๆ
อืม
เราก็จะไปวัดห้วยมงคล
ได้
ครับไปสักการะหลวงปู่ทวด
เพราะว่าเรามามาทะเลสามวัน แต่ก็คือเราไม่เจอทะเลเลย
ไม่เจอทะเลเลย
เราเจอแต่ภูเขา
ถามว่าแต่งตัวแบบนี้ก็คือพร้อมกับที่เราจะไป เอ่อเที่ยวฟาร์ม
<laughs> ไม่มีอะไรเข้าธีมทะเลสักอย่าง
<laughs> โอเค ไม่มีเลย นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ อันนี้ก็ฝากเป็นรีวิวให้ชุดของ shoptada นะครับ ของร้านพี่อ้อมเนาะนะครับ เป็นเสื้อลายวัวน่ารักดี จริงๆก็คือจะมีไซส์สำหรับ baby ด้วย แต่ว่าเออเรายังไม่มี baby นะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้สั่งชุดนั้นมานะครับ ก็เป็นชุดคู่ไปก่อนนะครับผม เสื้อใส่สบายมากเลยกระดุมเป็นไม้ด้วยน่ารักดีใส่
อืม
ใช่
โอเค
สั้นสั้นสั้นยาวๆไปไหม
ไม่
กำลังดีเลยเนาะ
ได้อยู่
ใช่แต่ว่ายับนิดนึงครับ เพราะว่ามันม้วนมาในกระเป๋าเนาะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ไปที่ไหนกันบ้างในวันนี้นะครับ แล้วพบกันครับ
เอ๊ะ
และตอนนี้นะเราก็อยู่ที่วัดเขากะโหลกกันครับ
ใช่ค่ะเลยหาดเขากะโหลกมานิดนึงเนาะก็จะเป็นวัดเนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือบรรยากาศวิวเนาะ ก็ด้านหลังของเราก็คือจะเป็นเหมือนอุโบสถ
ใช
ใหม่ เพราะว่าข้างๆมีอีกอุโบสถหนึ่งแต่ว่าเขาปิดไม่ให้ขึ้น
่ เออ
เราก็เลยขึ้นไปสักการะได้ที่อุโบสถอันใหม่อันนี้นะครับ
โอเคไหว้พระแล้ววัดแรก
ก็ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ริมทะเลสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปที่วัดห้วยมงคลแล้วครับ
ค่ะ
แสบตามากๆเลย
<laughs> โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดห้วยมงคลแล้วนะคะ ตรงหลวงปู่ทวดก็คือคนเยอะมาก
ใช
ไม่สามารถเข้าไปถึง
่
เดี๋ยวเราไปไหว้ไอ้ไข่พระเจ้าตากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะคะ เฮ้ย
เอาขนมปังแพ็คนึงครับ มีเด็กน้อยให้อาหารปลานะครับ
<laughs> ให้อาหารปลาที่ปลามาน้อยมาก ปลาน่าจะอิ่มแหละ เมื่อวานวันพระวันวิสาขะนะคะ วันนี้วันหยุดยาว ช่วงนี้น่าจะอิ่ม
หืม
โอ้โห ขนมปังกรอบจ้า
เราจะโยนขนมปังก้อนนี้แข็งมาก
เสียงแน่นมาก
แข็งแบบปลาหัวหมาแตกได้เลย ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินไปที่รถนะครับ เพื่อที่จะ ไปสู่สถานีถัดไปนะครับ
ไปหาข้าวกินกันค่ะ
mission ของวัดห้วยมงคลของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ตอนนี้เราก็คือกำลังประคองร่างเดินขึ้นบันได <laughs> ขึ้นมาเพื่อกลับไปรถกันนะคะ
หนีบันไดไม่พ้น
อึบ
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะไปเจออะไรที่ปั๊มลุงเท่งบ้าง
โอเค
ครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มปตทลุงเท่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าซื้อของฝากกัน
ใช่ไปดูของฝากแล้วก็ไปหาข้าวกินกันนะคะเมื่อกี้ฝนตกหนักมากแล้วก็ดูทรงแล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะไล่มาถึงนี่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราควรจะรีบเดินแล้วแหละ
ใช่
นะครับ โอเค
โอเค คนไปกดตังกลับมาแล้วนะคะกลับมารอต่อแถวไปเอาของฝาก ที่ที่ฝากเขาไว้หลังเคาน์เตอร์ ผลของการ หยิบของไม่ดูเงินในกระเป๋านะคะเรา
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่อเมซอนค่ะ
อเมซอนของปตทลุงเท่งเนาะ
ใช่ยังคงอยู่ที่เดิม
ใช่
หลังจากที่เมื่อกี้เราลุยฝนมาแล้วก็ไปหาข้าวกินกันนะคะ
เราซื้อของฝากด้วย
อ่าใช่ใช่ไปซื้อของฝากด้วย
แวะซื้อของฝากแต่ว่าก็ฝนตกระหว่างที่ซื้อเลย ทีนี้ก็เละ
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะไปกินข้าวตรงไหนพอดี แวะเข้าไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเท่งก็รสชาติอร่อยเนาะใช้ได้อยู่
ใช่ใช้ได้อยู่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะคะมีลวกจิ้มอะไรพวกนี้เนาะ
อ่า อืม แล้วก็ตอนนี้ก็คือ รอเครื่องดื่มที่สั่งไปเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ไปที่ รถอีกหนึ่งครั้ง
<laughs> เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วทริปนี้อึนมากตอนนี้
สุด
อ๋อโอเคงั้นเจอกันทริปหน้านะคะทริปนี้หมดแล้วสามวันสองคืนpranburi
ๆครับ
ของเรานะคะบ๊ายบาย